วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันอาสาฬหบูชา เมื่อเช้าพวกเราก็ได้ร่วมกันใส่บาตรที่ตลาดริมแควไปแล้ว ซึ่งเป็นโครงการใส่บาตรพิเศษสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยว ก็คือโครงการวันเสาร์ใส่บาตรตลาดริมแคว ยนต์วิถีเมืองท่าขนุน ซึ่งวัดท่าขนุนของเราได้รับการยกให้เป็น1 ใน 10สุดยอดชุมชนคุณธรรม ตามโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ก็เพราะว่านอกจากความสามัคคี ของบ้านวัดโรงเรียนและส่วนราชการแล้ว เรายังมีโครงการดีๆในการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นประจำ อย่างเช่นว่าการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนทุกปี การอุปสมบทหมู่ฟรีปีละ4 ครั้ง การบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติอย่างน้อยปีละ6 ครั้ง ซึ่งปี 2567 นี้เรามี9 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 5 ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ ก็คืออยู่ในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่วนการบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 6 ของปีนี้ อยู่ในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 ก็คือช่วงวันแม่แห่งชาติ แล้วปีนี้ทางวัดท่าขนุนมีโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 72 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมายุ 92 พรรษา โดยเริ่มอุปสมบทวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 แล้วก็อยู่ปฏิบัติธรรมไปจนสิ้นสุดโครงการวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นระยะเวลา 18 วัน นะจ๊ะ ปีนี้ของเราจึงไม่มีการอุปสมบทหมู่เพื่อจำพรรษา แต่ว่าเปลี่ยนเป็นการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติแทน ซึ่งผู้ที่อุปสมบทนั้นสามารถที่จะอธิษฐานจำพรรษาหลังได้ เพื่อที่จะได้อายุพรรษาเช่นเดียวกับผู้ที่จำพรรษาแรก สำหรับวันนี้ในช่วงประมาณ 9 โมงเช้าจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ต่อด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ รับถวายภัตตาหารสังฆทาน เมื่อรับพรเรียบร้อยแล้วการทำบุญช่วงเช้าของเราก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านั้น หลังจากนั้นก็ไปรอตอนบ่ายโมงครึ่งที่พระสงฆ์จะลงอุโบสถทบทวนพระปาติโมกข์และอธิษฐานพรรษา พระวัดท่าขนุนจะอธิษฐานพรรษาในวันอาสาฬหบูชา และไปออกพรรษาวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ก็คือวันตักบาตรเทโว เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าในกฐินขันธกะได้กล่าวถึงพระผู้ควรแก่การรับกฐินเอาไว้ว่า ต้องเป็นภิกษุผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอารามแห่งนั้น คราวนี้ถ้าเรามาอธิษฐานพรรษาในวันเข้าพรรษาไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามก็ถือว่าไม่เต็ม3 เดือนถ้วน แล้วยิ่งถ้าไปออกพรรษาในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ก็ยิ่งขาดทุนเข้าไปใหญ่ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นที่สงสัย ทางวัดท่าขนุนจึงอธิษฐานพรรษาตั้งแต่วันอาสาฬหบูชา แล้วไปออกพรรษาวันตักบาตรเทโว หัวท้ายจะได้3 เดือนถ้วน หรือถ้าตั้งใจนับจริงๆก็เกินเล็กน้อย ไม่ต้องมีปัญหาว่ามีสิทธิ์รับกฐินหรือไม่ คนไทยเราได้หาความเจริญไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือไม่กล้านั่งข้างหน้า เราลองมานึกดูว่าถ้าหากว่าเรารอรับสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งคนที่อยู่ข้างหน้าจะได้ก่อน แต่เราก็ไปนั่งกันอยู่ข้างหลัง แสดงว่ากำลังใจในการต่อสู้ฟันฝ่าในสิ่งที่ดีๆเพื่อตนเองนั้นแทบจะไม่มีเลย จึงประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยากมาก แม้กระทั่งกิจวัตรประจำวันของเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเราสร้างบารมีมาเท่าไหร่ ถ้ากระทั่งความกล้าในการนั่งหน้ายังไม่มีก็อีกนาน คำว่าอีกนานในที่นี้ก็คือเกิดอีกนาน ถ้าเกิดอีกนานก็ทุกข์อีกนาน เป็นตรรกะง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก ปีนี้ยอดจำพรรษาของวัดท่าขนุนยังไม่นิ่ง ปัจจุบันนี้อยู่ที่38รูป แต่ว่าเรายังมีอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งถ้าท่านตั้งเจตนาปรารภว่าจะอยู่ต่อก็จะให้อธิษฐานพรรษาหลัง ยอดพระสงฆ์จำพรรษาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก คราวนี้การบวชที่วัดท่าขนุนนั้นค่อนข้างจะลำบากในสายตาคนทั่วไป เพราะว่าต้องตื่นตั้งแต่ ตี 3:30 มาเจริญพระกรรมฐานต่อด้วยธรรมวัดเช้า แล้วก็ออกบิณฑบาต ดังนั้นชาวท่าขนุนแม้ว่าจะเคารพเลื่อมใสหลวงปู่สายอดีตเจ้าวาดแค่ไหนก็ตาม จะไม่ให้ลูกบวชที่วัดนี้ บอกว่าหลวงพ่อเล็กเคร่งเกินไปจะทำให้ลูกเขาลำบาก แต่อีตอนที่ตัวเองไหว้พระจะขอพระเคร่งๆหน่อย แต่พอบวชลูกไม่ยอมให้ลูกอยู่วัดที่เคร่งเพราะกลัวจะลำบาก ฟังดูแล้วย้อนแย้งกันพิกล ดังนั้นพอหน้าช่วงสงกรานต์หรือว่าเข้าพรรษาจะเห็นว่ามีญาติโยมแห่ลูกชายที่เป็นนาคมากราบลาหลวงปู่ขออุปสมบทกันเป็นแถว มากราบลาที่วัดท่าขนุนแต่ขอหนีไปบวชไกลๆวัดท่าขนุน เห็นแล้วน้ำตาจิไหล ในเรื่องของการบวชนั้นไม่ใช่ของยาก แต่บวชแล้วจะปฏิบัติตัวให้สมกับความเป็นพระนั้นยาก ท่านใดที่จะร่วมหล่อเทียนพรรษาก็ระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ถึงเวลาก็น้ำเทียนลาดเพื่อนไป สมัยเป็นฆราวาสอาตมาภาพเคยโดนลาดมาเต็มๆขาแล้ว รู้สึกว่าอบอุ่นดี เวลาลอกออกมาขนก็หายไปแถบหนึ่ง คืออะไรที่เป็นของร้อนของคมต้องระมัดระวัง เราว่าถึงตัวเราไม่เดือดร้อนก็อาจจะพาให้คนอื่นเดือดร้อนได้ ใครที่ต้องการจะใส่บาตรใส่ให้เรียบร้อยเสียตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ใช่ว่าพระกำลังเทศน์หรือว่ากำลังสวดมนต์เราก็รุกพรวดพลาดไปใส่บาตร แนวปฏิบัติอะไรที่เป็นของเก่าแล้วไม่ถูกต้องเราก็รู้จักปรับเปลี่ยนบ้าง สมัยก่อนเขาเชื่อกันแบบผิดๆว่าถ้าพระสวดพาหุงเมื่อไหร่แปลว่าชวนให้เราใส่บาตรเพราะต้องให้เราหุงข้าว ไอ้นั่นมันบ้า พาหุงสหัสสะหมายถึงว่าแขนตั้งพันข้างก็คือพญามารเนรมิตตัวเองมีแขนเป็นพัน ถืออาวุธมา 1,000 ชนิด เพื่อที่จะขับไล่พระพุทธเจ้าออกจากรัตนบัลลังก์ใต้ต้นโพ เราก็ไปเชื่อว่าถ้าพระสวดพาหุงแปลว่าต้องหุงข้าวใส่บาตรถ้าเริ่มหุงตอนนั้นแล้วจะไปกินตอนไหน การที่เราฟังเทศก็ดีฟังพระสวดก็ตามต้องการความสงบของจิต สภาพจิตยิ่งสงบมากเท่าไรความเป็นบุญเป็นกุศลก็เกิดมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าเราระงับกายระงับวาจาระงับใจไม่ให้เป็นทุกข์เป็นโทษกับคนอื่น คราวนี้กำลังใจกำลังดีๆพอพระไปถึงพาหุงเราก็ลุกพรวดพลาดไปใส่บาตรสมาธิพังหมด ดังนั้นที่นี่จึงให้พวกเราใส่บาตรให้เสร็จเสียก่อนแล้วถึงจะเริ่มแสดงพระธรรมเทศนา หลังจากนั้นก็เป็นการเจริญพระพุทธมนต์ ส่วนในช่วงบ่ายจะมีการวางผังประทีป 10,000 ดวงแต่ความจริงเกินหมื่นเป็นประจำบางปีถึง 18,000 หรือ 20,000 ดวงด้วย แล้วแต่ว่าจะแปลรูปแปลหนังสือมากน้อยเท่าไหร่ แล้วประมาณ 5:30 ไม่เกิน 6 โมงก็เริ่มตามประทีปเป็นพุทธบูชา โดยปกติแล้วพระวัดท่าขนุนจะทำวัดค่ำ2 รอบ แต่ว่าในงานสำคัญแบบนี้จะเหลือทำวัดค่ำรอบทุ่มตรงรอบเดียว เพราะว่าต้องเอาเวลาไปวางผางประทีปและตามประทีปเป็นพุทธบูชา ซึ่งปัจจุบันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี นำเอาการอุ้มพระสรงน้ำช่วงสงกรานต์ การตามประทีปเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาและลอยกระทง ตลอดจนการตักบาตรเทโวของวัดท่าขนุนไปบรรจุเป็น Unseen Thailand ซึ่งบรรดานักท่องเที่ยวมักจะมาชมการตามประทีปของวัดท่าขนุนเป็นปกติ หลายท่านก็ไม่ปกติ ก็คือถ่ายรูปสวยๆแล้วก็เอาไปลงเพจเฉพาะของตนเองใครต้องการรูปต้องจ่ายตังค์ให้เขาก่อนถึงจะโหลดได้ ส่วนวัดท่าขนุนต้นตำรับทำเกือบตายไม่ได้อะไรเลย มีหลายต่อหลายแห่งเห็นความงามและอยากจะทำตามแต่สู้รายจ่ายไม่ไหว เพราะว่าขนาดซื้อเศษเทียนยังกิโลกรัมละ30 กว่าบาท แล้วในแต่ละงานเราจะต้องใช้ประมาณ 1,500 กิโลกรัม ก็ลองเอา30 กว่าคูณเข้าไปดูว่าเฉพาะค่าเทียนอย่างเดียวเป็นเงินเท่าไหร่ ไม่ต้องไปนึกถึงถ้วยบรรจุที่ต้องไปสั่งทางเกาะเกร็ดใบละ6 บาทบ้าง7 บาทบ้าง ถ้าหากว่าหมื่นดวงก็ 60,000 บาทหรือว่า 70,000 บาท ดังนั้นสิ่งที่สวยงามทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีมูลค่าที่ต้องจ่าย แล้ววัดเรายังตามประทีปปีละ4 ครั้ง ก็แปลว่าแต่ละปีจ่ายไปเป็นแสนแสนบาท แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทำไปแล้วกำลังใจของญาติโยมยึดเกาะกับความสวยความงามที่เป็นพุทธบูชา ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติในทางอ้อม ญาติโยมก็จะได้ในส่วนบุญส่วนกุศลของการระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่เราจะระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนั้นเป็นเรื่องยาก เพราะว่าต้องประกอบไปด้วยความฉลาดและตั้งใจทำจริงๆ ไม่อย่างนั้นก็จะทำไม่ได้จะทำไม่ถึง ทางวัดของเราจึงต้องยอมลงทุนเพื่อโยงจิตโยงใจของญาติโยมทั้งหลายให้เป็นไปในอนุสติเหล่านั้น เหมือนอย่างกับเด็กหัดเดินต้องมีคนจูงให้เดินก่อน พอเข้มแข็งสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตนเองแล้ว เราก็ค่อยเดินโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องยึดโยงต่างๆแบบนั้นอีก กำลังใจของคนแต่ละระดับไม่เท่ากัน เราจะไปตำหนิบุคคลอื่นว่ากำลังใจยังหยาบกำลังใจยังต่ำสู้ฉันไม่ได้ นั่นแปลว่าเรากำลังเอากิเลสของตัวเองไปอวดคนอื่นแล้ว การอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติของวัดท่าขนุนจะเริ่มตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ 27 เพื่อที่จะให้เสร็จทันฉลองในช่วงเพล หลังจากที่ครบ 18 วันที่ตั้งใจเอาไว้แล้วใครจะอยู่ต่อก็ได้ เทียนพรรษาของญาติโยมจะงดงามเท่าไหร่ก็ตามมาถึงวัดนี้โดนหลอมไปเป็นผางประทีปหมด ก็คือเราใช้จริงๆ แต่ใช้โดยการดัดแปลงรูปร่างเสียใหม่ ก็คือหลอมแล้วก็ไปหล่อเป็นผางประทีปเพื่อที่จะนำมาจุดถวายในวาระสำคัญปีละ4 ครั้ง ถือเสียว่าปีหนึ่งเราก็ไปอุดหนุนร้านสังฆภัณฑ์เสียครั้งหนึ่ง แต่ว่าระยะหลังเห็นเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนเป็นหลอดประหยัดไฟกันอยู่เหมือนกัน ทางด้านวัดท่าขนุนของเราก็เข้าโครงการร่วมกับทางเขื่อนวชิราลงกรณ์ ก็คือเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัด แต่กับผมอัตภาพเห็นว่าประหยัดไฟแต่ไม่ประหยัดเงิน เพราะว่าหลอดทั่วๆไป 20-30 บาท แต่หลอดประหยัดไฟ100กว่า 200 บาท บางรุ่น 300 กว่าบาทก็มี ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะใช้ได้คุ้มค่าสมราคาหรือเปล่า พระวัดท่าขนุนไม่ได้อยู่เฉพาะที่วัดท่าขนุน แต่ว่าอยู่ตามวัดและสำนักสงฆ์สาขาต่างๆหลายต่อหลายแห่ง มีทั้งวัดพุทธบริษัท วัดวังปะโท วัดพุทธมณฑล มีสำนักสงฆ์เกาะพระฤาษี สำนักสงฆ์ถ้ำทะลุ สำนักสงฆ์ถ้ำเขารวก สำนักสงฆ์ถ้ำโป่งช้าง แล้วก็มีที่อยู่วัดในอำเภออื่นๆอีก ถ้าหากว่ากลับมาพร้อมๆกันยังไม่มั่นใจว่าจะมีที่นอนให้ครบทุกคนหรือเปล่า นั่งให้สุดไปก่อนแล้วค่อยซ้อนหลัง ตอนแรกทำอาสน์สงฆ์เขาถามว่าจะหาพระที่ไหนมานั่งเยอะแยะขนาดนั้น แต่ตอนนี้ต้องเริ่มซ้อนสองชั้นแล้ว ทันทีที่เป็นเจ้าอาวาสอาตมาภาพก็ประกาศกฎเหล็ก 25 ข้อ ใครละเมิดโดนไล่ออกจากวัด แล้วยังไปขอมติของคณะสงฆ์อำเภอทองผาภูมิ ว่าถ้าเป็นพระเณรที่โดนไล่ออกจากวัดใดวัดหรือสำนักสงฆ์ที่เหลือห้ามรับเข้าสังกัด ก็คือถ้าไม่ศึกหาลาเพศก็ต้องไปให้พ้นอำเภอทองผาภูมิเลย หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดในตอนนั้นก็คือพระเดชพระคุณพระเทพเมธากรวัดราชประชุมชนาราม ท่านบอกว่าอาจารย์เล็กถ้าหากว่าออกระเบียบเด็ดขาดขนาดนี้เดี๋ยวท่านก็ได้อยู่คนเดียว แต่ปรากฏว่าไม่จริงอย่างที่ท่านคาดไว้ ก็คือบรรดาพระที่ท่านบวชแล้วตั้งใจจะปฏิบัติดีจริงๆท่านจะรู้เอง ว่าระเบียบเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านอย่างไร อาตมาภาพเป็นเจ้าอาวาส ตั้งใจอยู่แค่ว่าบวชพระแล้วขอให้ชาวบ้านเขาไหว้ได้เต็มมือก็พอความดีอื่นมากกว่านี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เนื่องเพราะว่าพระของเราอยู่ด้วยพระธรรมวินัย ก็คือศีลที่เป็นข้อห้ามและหลักธรรมที่เป็นข้อปฏิบัติ ถ้าเราสามารถทำได้ต่อให้เป็นสมมติสงฆ์ก็มีความน่าเลื่อมใสที่ญาติโยมเขาจะเคารพบูชา ตรงหน้าด้านขวามือที่ตั้งสังขารหลวงปู่สายจะมีบาตรน้ำมนต์อยู่นะจ๊ะ ใครต้องการน้ำมนต์ไปตักเอาที่นั่น เป็นน้ำมนต์ที่เสกซับเสกซ้อนมาเป็นสิบสิบปีแล้ว บางท่านก็ต้องรอจนกว่าจะออกพรรษา แล้วก็มาหาน้ำมนต์ออกพรรษาบ้าง มาหาน้ำมนต์คลอดลูกง่ายบ้าง คนที่ฟังไม่เข้าใจก็นั่งงง ว่าเขาถือเคล็ดว่าพระสวดมนต์ทำวัดทั้งพรรษา เมื่อถึงเวลาออกพรรษาก็มาขอน้ำมนต์ไป ใช้เคล็ดคำว่าออกอย่างไรเสียก็ต้องคลอดลูกได้ประมาณนั้น เรื่องของการถือเคล็ดถือลางถือว่าเป็นมงคลภายนอก มงคลภายในที่ดีจริงๆเกิดจากการประพฤติปฏิบัติของเราที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้มีทั้งหมด 38 ประการ เริ่มตั้งแต่อเสวนาจะพาลนังปัณฑิตานันจะเสวนา คือไม่ให้คบคนพาล ก็คือไม่ให้คบคนชั่ว ให้คบแต่บัณฑิต ก็คือคบคนที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไล่ไปจนถึงพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสนกัมปติ ก็คือสภาพจิตที่กระทบกับโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์แล้วไม่มีความหวั่นไหวสถานสะเทือนท่านถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง คนเกิดมาพิการแสดงว่ามีกรรมเก่าตามมา เราต้องเห็นเขาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพราะเราต้องเคยผ่านสภาพนั้นมาเหมือนกัน เมื่อเราผ่านมาแล้วคนอื่นเป็นแบบนั้นบ้างก็ถือว่าเขาเป็นทายาทของเรา คำว่าทายาทก็เหมือนกับลูกกับหลานนั่นแหละ เราจะไปรังเกียจลูกหลานของตัวเองได้อย่างไร ก็แปลว่าถ้าใครรังเกียจผู้พิการหรือว่า บุคคลไม่สมประกอบก็คือเรารังเกียจตัวเองเพราะเราเคยเป็นมาก่อน